ครับสวัสดีครับก็มาพบกันในหวยฮานอยนะครับ ก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนก่อนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมคลิปเป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ขอให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เอาละครับเรามาดูกันนะครับ หวยฮานอยนะครับ ประจำวันที่ห้านะครับพฤษภาคมนะครับ ชุดที่หนึ่งนะครับฮานอยมัดรวมนะครับ ก็จะเด่นหกและเจ็ดนะครับ เจาะก็จะมีหกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้านะครับเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้านะครับ ส่วนฮานอยมัดฮานอยคู่มิตรนะครับ ก็จะมีหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะครับ หกห้าหกหกหกเจ็ดแล้วก็หกแปดนะครับ ช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวผมก็จะมาเน้นให้นะครับ เอาตัวเด่นนะครับเน้นตัวเด่นนะครับ ฮานอยวันนี้วันที่สี่นะครับก็ฮานอยมัดรวมก็จะเด่นสามกับสี่นะครับ ปรากฏว่าเมื่อวานเราเน้นสามหนึ่งนะครับสามสี่สามห้านะครับสี่หนึ่งสี่สี่แล้วก็สี่ห้านะครับที่เหลือเป็นตัวรองนะครับ ก็มาเลยนะครับ มาเฉพาะกิจเลยนะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับเมื่อวานเน้น ตัวเด่นหกแปดหกศูนย์หกหนึ่งนะครับ แล้วก็หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับที่เป็นตัวเด่นนะครับรองก็จะเป็นหกเก้ากับหนึ่งเก้านะครับปรากฏว่ามาตัวรองนะครับ มาเข้า ปกตินะครับ ก็ถือว่ายังเข้าอยู่นะครับก็ยังยังไม่หลุดนะครับแต่รู้สึกว่ามันแปลกๆทุกคนนะครับเมื่อวันที่สามครับเข้าตรงกลางนี้สองที่นะครับตัวเข้าตัวรองนะครับสองครั้งนะครับ ติดติดกันนะครับ ก็หลังจากฮานอยแตกไปสี่ที่อ่าเข้าตรงสี่น้อยนะครับ วันนี้ก็ยังมันอยู่ที่เดิมนะครับ <laughs> ปวดหัวนะครับ เอาละครับช่วงท้ายคลิปผมก็จะมาเน้นตัวเด่นให้นะครับ ที่ มันออกตามสูตรนะครับก็จะเน้นตัวเด่นให้นะครับ ในฮานอยมัดรวมนะครับเด่นหกเจ็ดนะครับก็จะเด่นหกห้านะครับ หกแปดหกเก้านะครับเจ็ดห้านะครับเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเก้านะครับ ส่วนฮานอยคู่มิตรนะครับ หนึ่งก็จะมีหนึ่งห้านะครับ หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งแปดนะครับ หกจะมีหกห้านะครับหกเจ็ดแล้วหกแปดนะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับว่าพอดีมันชนกันนะครับ ระหว่างหกห้ากับหกแปดจะชนอยู่ ที่เดี๋ยวข้างบนนะครับไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะออกมาให้หรือเปล่านะครับ ยังไงก็มารอลุ้นพร้อมๆกันนะครับ ยังไงก็อยากให้ใช้วิจารณญาณทุกครั้งนะครับใช้สติเพื่อจะได้มีสตางค์นะครับสวัสดีครับ